สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำ phone cloth bag กันนะคะ เริ่มจากการสร้าง pattern ตัวกระเป๋าเลยค่ะ ขนาดตามนี้เลยนะคะ หลังจากวาดแล้วตัดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับออเดอร์จากคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่สั่งเข้ามาค่ะ เราจะทำเป็นกระเป๋ามือถือแบบมีช่องใส่ของนะคะ ค่ะขนาดไส้กระเป๋าก็ขนาดตามนี้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของตัวกระเป๋าก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ค่ะให้เพื่อนๆตัดใหญ่กว่า pattern โดยรอบหนึ่งเซนนะคะ หรือครึ่งนิ้วได้ค่ะ ส่วนประกอบของไส้กระเป๋าก็จะมีผ้าในและผ้ากาวเนื้อนิ่มหรือกาวบางนะคะ ค่ะตัดให้พอดีเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราตัดเผื่อไว้นิดหน่อยค่ะ ค่ะหลังจากนั้น ตัวที่เราทำเป็นทูโทนให้เรานำผ้าไปต่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะนำทั้งหมดไปรีดให้ติดกันค่ะ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของกระเป๋าที่เราทำแบบทูโทนนะคะ เรานำผ้าสองชิ้นมาต่อกันก่อนค่ะ เย็บเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ตอนตัดก็ให้เพื่อนๆเผื่อนิดหน่อยนะคะค่ะ หลังจากที่เราต่อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนประกอบกระเป๋าทั้งหมดไปรีดให้ติดกันค่ะ ก่อนจะนำมาเดินเส้นอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า